ทำออนไลน์มาสักพักนะคะ แล้วมันก็ไปต่อไม่ได้ ก็เลยพยายามมองหาคอร์สก็ไปลงเรียนคอร์สหนึ่ง พอเราทำตามเสร็จแล้วก็ทำตามที่เราเรียนมา ทำได้สักพักมันก็ตันอีกแล้วก็ไปโรงเรียนอีก เสร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้นเรื่อยๆเพราะว่าเราจับจุดไม่ได้ว่าเราควรจะ อะไรยังไงกับตัวตนกับเป้าหมายของเราดีค่ะ นานๆไปทำให้เรารู้สึกท้อทำไมมันยากจังอะ เราคิดว่ามันไม่น่าจะยากขนาดนี้แต่พอเราลงมือทำจริงๆปัญหามันก็มาปัญหามันก็เยอะนั่นก็ไม่ได้อันนี้มันก็ไม่ work มันก็เลยท้อคิดว่าจะ เราจะไปต่อหรือว่าจะหยุดดีแต่นะคะก็มาเจอกับคอร์สหนึ่งของครูเอชาชื่อว่าคอร์ส Expert Base to Pro นะคะคอร์สนี้สามารถสื่อสารทำให้เราเข้าใจง่ายสามารถให้เราไปต่อได้ทำให้เรากระจ่างว่าเป้าหมายของเราคืออะไรเราต้องการเดินไปทางไหนเราสามารถให้ธุรกิจของเราให้เพจของเราโตยังไงทำให้เราแตกต่างคอร์สนี้รวมทุกอย่างนะคะครบจบที่เดียวนะคะที่สำคัญก็คือครูเอชาจะมีการสรุปหลังสอนสรุปให้เราเข้าใจง่ายสำหรับคุณอาเป็นคนที่แบบเรียนรู้ยากอยู่แล้วอะแต่ครูเอชาจะสรุป 1 2 3 ว่าวันนี้สรุปเนื้อหาอะไรบ้างเคยเรียนบางคอร์สแล้วให้สั่งการเราไม่เข้าใจอะว่า คือเรางงอะว่าการบ้านนี้คืออะไรเหมือนกับว่าครูจะรู้อะว่าคุณอานี่งงว่าการบ้านที่ให้คืออะไร ก็จะมีการขยายเนื้อหาของการบ้านนั้นด้วยก็ขอบคุณนะขอบคุณคอร์สนี้ขอบคุณโค้ชเอชาขอบคุณตัวเองนะที่ได้โอกาสมาลงคอร์สดีๆแบบนี้คุณจะแบบว้าวในเนื้อหาว้าว ในขั้นตอนการสอนนะคะใครที่มองหาคอร์สหนึ่งที่ต้องการเปลี่ยนตัวเองนะคะจากความรู้ที่มันฟุ้งกระจายแบบคุณนะให้มันรวมมันเป็นกลุ่มมันเป็นก้อนเดียวกันให้คนสามารถก้าวข้ามนะคะอะไรที่มันติดอะไรที่มันไปไม่สุดอะไรที่มันแบบว่า ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยขอแนะนำคอร์สนี้เลยนะคะExpert Base to Pro รับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังนะคะราคาเกินคุ้มเนื้อหาพรีเมียมโบนัสอะไร คุณสามารถเรียนแล้วก็ปฏิบัติตามจาก Zero to Pro เลยนะคะคุณอารับรองว่าคอร์สนี้จะทำให้คุณนั้นโดดเด่นและเฉิดฉายในโลกออนไลน์อย่างแท้จริงนะคะ